สวัสดียามแลงๆ เจ้า แลงนี้มีต้มจืดเจ้า ก็วันพูกแหมวันค่ำอะ <laughs> วันพูกจะเจียวกระเทียม เติมเป๋นนั้น แก่ก็บ่ได้นะ <laughs> พริกป่นเหยาะน้อยๆ ก็ได้เจ้า <laughs> แก่บ่ได้ เมื่อแลงนี้ได้ใส่เต้าหู้ เต้าหู้แล้วเจ้า เต้าหู้หลอด เต้าหู้ถั่ว เพราะไข่เฮามีอยู่แล้ว หันตังอัน ต้าบ่าโอเปิ้นนั้น แก๋งอัน แก๋งหน่อ อ้อ เปรี้ยวปากแหมละ <laughs> นี่ตักเผื่อก่อนนอนตวยนะเจ้า สักสองสามกำ <laughs> สักสองสามจ๊อน สบายเจ้า อาบน้ำแล้วก็เข้าตี้นอน น้องก๋ายก๋างมุ้งหื้อเรียบร้อย อาบน้ำแล้วมันสดชื่น มันสบายเจ้า อันนี้รอบสามแล้วนะเจ้า สำหรับวันนี้ มันฮ้อนๆ หน่อยเนาะ รอบสามแล้วอาบน้ำ ทุกครั้งตี้อาบน้ำก็ต้องทำความสะอาดเท้า ทำหื้อแห้งเจ้า เพราะเฮาเป๋นเบาหวานเนาะ ต้องเอาต๋ามง่ามตี๋นอย่างเงี้ยเจ้า ต้องเอาหื้อแห้งเจ้า <laughs> ทุกครั้งตี้เปียกอะเจ้า <laughs> ต้องทำความสะอาด ว้าว <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดียามแลงๆ เจ้า